จะขอเชื้อเชิญทุกท่านมารับฟังเรื่อง เบื้องหลังความไม่น่ารัก มีสิ่งที่น่ารักซ่อนอยู่ในทุกคนนะคะ โดยข้อคิดอันนี้ได้จากภาพยนตร์เรื่อง Wonder นะคะ เป็นภาพยนตร์เรื่องที่ได้พูดถึงเด็กน้อยคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นโรค ที่เรียกว่าปากแหว่งเพดานโหว่นะคะ เป็นแต่กำเนิดแล้วก็ต้องผ่าตัดถึง ยี่สิบ กว่าครั้งนะคะ จนทำให้ใบหน้าของเด็กน้อยคนนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะเหมือนเด็กทั่วไปได้นะคะ คือลักษณะของใบหน้าก็จะ คล้ายๆมีความไม่สมบูรณ์แบบของใบหน้านะคะ แล้วก็ทำให้ คล้ายๆว่าเวลาออกไปไหน เดินออกไปเจอใครก็จะมีแต่คนมองเขาด้วยสายตาที่ อาจจะรู้สึกว่า เอ่อมันเป็นคนแปลกประหลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่าอันนั้นก็คือเป็นเรื่องราวของเด็กน้อยคนหนึ่งในเรื่อง Wonder นะคะ และเด็กน้อยคนนี้ก็มีคุณแม่นะคะ ที่นำแสดงโดยจูเลียโรเบิร์ตนะคะ ก็คุณแม่ก็ เป็นคุณแม่ที่รักลูกมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดูแลลูกมาตลอด ที่ผ่านมาก็ให้ให้ลูกเรียนแบบ homeschool เพราะว่าก็ไม่อยากให้ลูกรู้สึก traumatic หรือบาดเจ็บจากการที่อยู่กับคนอื่น แล้วคนอื่นมีลักษณะท่าทีที่เหมือนรังเกียจลูกนะคะ คุณแม่ก็เป็นคุณแม่ที่เหมือนกับว่าก็ทำ homeschool ด้วยนะคะ แต่ว่าถึงจุดหนึ่งก็คืออยากให้ลูกได้ออกไปใช้ชีวิตได้ เพราะว่าสุดท้ายลูกก็ต้องออกไปใช้ชีวิตกับคนอื่นอยู่ดีเนาะในความเป็นจริงแล้วนะคะ รวมถึงตัวคุณแม่เองก็จะได้ มีเวลาในการไปทำวิทยานิพนธ์ที่จะได้จบปริญญาเอกด้วยนะคะ แต่ว่าด้านหนึ่งจริงที่มากกว่านั้นก็คือคุณแม่คงอยากเห็นน้องเขาสามารถจะแบบสามารถใช้ชีวิตกับคนอื่นได้เพราะลูกคงไม่สามารถจะอยู่แต่ในบ้าน แล้วก็อยู่ใน safe zone ที่มีแต่คุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่ที่รักเขาแค่นั้นได้เนาะ คือยังไงเขาก็ต้องมีภูมิคุ้มกันจิตใจว่าแม้สถานการณ์ที่คนข้างนอกอาจจะไม่ได้รักเขาไม่ได้เห็นคุณค่าเขาหรือรังเกียจเขาจากรูปลักษณ์ภายนอกเนาะแต่เขาก็ต้องจะต้องแบบอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นคือความตั้งใจของคุณแม่นะคะ ทีนี้สิ่งที่เราอยากจะมาอย่างที่ตัวเองอยากจะมาเล่าความรู้สึกจากการดูเรื่องนี้ก็คือพบว่า ในภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะก็ภาพยนตร์เองก็จะชี้หลายๆประเด็นที่น่าสนใจนะคะและมุมที่ประทับใจในส่วนของตัวเองที่ได้ไปดูก็คือว่า เอ่อสิ่งที่สวยงามอย่างแท้จริงนะคะต้องใช้ใจเท่านั้นจึงจะมองเห็นอันนี้คือความรู้สึกที่ได้ดูเรื่องนี้จริงๆนะคะ คือในเรื่องนี้เนี่ยเอ่อเราจะเห็นว่ามันจะมีสายตาของคนที่ตัดสินแล้วก็ตีความ คนผ่านผ่านการเห็นนี่แหละค่ะคือสายตาที่เรามองไปเนี่ย เช่นหน้าตาที่ดูแบบน่ากลัวน่าเกลียดอะไรอย่างเงี้ยก็ตามเนาะหรือหน้าตาที่เรารู้สึกแปลกๆอะไรเงี้ยโดยธรรมชาติมนุษย์มันก็จะมีความกลัวกังวลแล้วก็ตัดสินไปโดยธรรมชาตินะคะ เอ่อ อันนี้เป็นธรรมดาของจิตใจนะคะ ที่จะต้องระวังอะไรที่มันดูเหมือนแปลกๆอะไรเงี้ย มันเป็นธรรมชาติของการปกป้องตนเอง โดยธรรมชาติของมนุษย์นะคะ ไม่ใช่ความผิดอะไร อ่า แต่ว่าบางทีที่เราตกร่องตรงนั้นมากไป โดยที่เราขาดการตระหนักรู้เนี่ย มันก็นำมาซึ่งโอกาสที่เราจะพลาดแล้วกันเนาะ ใช้คำว่าโอ-เหมือนโอกาสที่เราจะพลาดสูงขึ้นนะคะ ที่จะเห็นความงดงามที่ซ่อนอยู่ในตัวภาย ในตัวผู้คนเนาะ ภายใต้รูปลักษณ์ภายนอกนั้นนะคะ ตรงนี้จึงมีความหมายนะคะ ว่าถ้าบางครั้งเราเติบโตหรือเรากลับเข้าไปใช้ชีวิตในสถานการณ์บางอย่างที่เราอาจจะมีแบบท่าทีเห็นท่าทีของคนบางคน รูปลักษณ์หน้าตาของคนบางคน เอ่อ การที่เรา เอ่อ มีการตัดสินเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่าคือเราต้องฝึกเท่าทัน การตัดสินนั้นด้วยอะค่ะ ว่าบางทีเรา อาจจะมีอคติเดิมๆเนาะ ที่มันแบบเป็นความเชื่อชุดเก่าอะไรเงี้ย จากเช่นเราอาจจะเคยเห็นคนลักษณะนี้มาก่อน แล้วเราก็มี ความเชื่อบางอย่างติดมาเนาะ จากการเห็นคนหน้าตาลักษณะนี้มาก่อน เราเช่น เอ่อ มีคนบุคลิกแบบเนี้ยที่เราเคยเห็น และเขาเป็นคนนิสัยไม่ดี เขาทำสิ่งที่ไม่ดีกับเรา หรือกับคนที่เรารู้จักอะไรเงี้ย เราก็อาจจะมีฝังใจเนาะ มีอคติได้ อันนี้เป็นธรรมดานะคะ เพราะว่ามันเป็นความระแวดระวังตัวของสัญชาตญาณมนุษย์ที่จะเอาตัวรอดนะคะ แต่ว่า อันนึงที่เราต้องตระหนักก็คือคนคนนี้ที่เราเห็นตรงหน้ามันไม่ใช่คนคนนั้น คนละคนกันเนาะ ไอ้คนคนคนเก่าที่เราเคยรู้จักที่เขาเป็นคนไม่ดีที่เขามาทำเรื่องไม่ดีเนี่ย มันคนอีกคนนึง แต่คนอีกคนนึงที่อยู่ตรงหน้าเราอ่ะ เขาไม่ใช่คนนั้นน่ะ ถึงแม้เขาจะมีลักษณะท่าทีบางอย่างคล้ายกัน หน้าตาคล้ายกัน น้ำเสียงคล้ายกันนะคะ แต่เขาก็ไม่ใช่คนคนนั้นนะคะ ฉะนั้นตรงนี้เราต้องมีความ self awareness หรือความตระหนักรู้ขึ้นมานิดนึง เท่าทันชุดความเชื่อและคติบางอย่างที่มันเอาออโต้นะ อัตโนมัติขึ้นในใจเรานะคะ ไม่เพราะว่าถ้าเพราะไม่เช่นนั้นนะคะ ถ้าเราไม่เท่าทันปุ๊บเนี่ย มันก็จะตัดสินและตีความ แล้วบางทีเราอาจจะเผลอ bias หรืออคติกับคนไปโดยที่ ไม่เป็นธรรมเนาะกับตัวเขานะคะ ที่เขาเองก็ไม่ได้ทำอะไรเราเลย หรือในมุมกลับมันก็ไม่เป็นธรรมกับชีวิตเราด้วย เพราะบางทีเราก็กลายเป็นตัดโอกาสตัวเองนะคะ ที่จะรู้จักสิ่งดีๆ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ดีที่สุด คนคนนั้นอาจจะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดในชีวิตเราเลยก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่าเรามีอคติชุดเดิมทำให้เราไม่ไม่อยากไปยุ่งกับเขาไม่อยากคบเขา หรืออาจจะทำไม่ดีใส่เขาอย่างเงี้ยค่ะ มันเลยทำให้เราพลาดสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเราไปอย่างน่าเสียดายนะคะ อ่า ฉะนั้น สิ่งสำคัญคือการรู้เท่าทันอคติเนาะ แล้วก็ฝึกที่จะวางมันลงนะคะ แล้วหัวใจของเราก็จะเปิดกว้างขึ้น จะเห็นสิ่งต่างๆได้มากขึ้น แล้วก็ลึกซึ้งมากขึ้นนะคะ ทุกคนเนี่ยล้วนมีดีในตัวเองนะคะ อ่านี่เป็นเป็นเอ่อ เป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติและเป็นความจริงของชีวิตไม่ใช่คำพูดสวยๆเนาะถ้าเรามองตัวเองตามความเป็นจริงเนี่ยเราล้วนมีสิ่งดีในตัวเราอยู่แล้วนะคะอันเนี้ยเป็นจุดสำคัญแล้วก็ถ้าเราใช้ใจ ในการที่มองตัวเองจริงๆเนี่ยมันจะเห็น อันนี้ก็เหมือนกันนะคะหลายหลายคนเนี่ยก็มีอคติกับตัวเองมากๆเลยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเอาคุณค่าเรา ให้คนอื่นตัดสินเนาะเราแคร์สายตาคนอื่น เราคิดว่าคนอื่นไม่ชอบเรา หรือเรามีคนวิพากษ์วิจารณ์เราอะไรเงี้ยเราก็จะมองว่าเราอะแย่เราไม่ดีนะคะอันนี้ก็คือเป็นการตัดสินและตีความจากคนอื่นนะคะ แต่ว่าจริงๆถ้าเราใช้ใจมองตัวเราจริงๆเนี่ย เรามีคุณค่าและมีความงามในตัวเราในแบบที่เราเป็นนะคะ ตรงนี้จึงสำคัญมากนะคะว่าถ้าเราฝึกที่จะใช้ใจในการมองสิ่งต่างๆมากขึ้นเท่าทันมีสติกับการที่ไม่ไปแบบยึดติดกับอคติตัวเองมากเกินไปนะคะเราจะเห็นความงามในตัวคนอื่นแล้วก็เห็นความงามในตัวของตัวเราเองได้ด้วยนะคะ คุณสมบัติของใจแบบนี้เป็นคุณสมบัติของใจที่สำคัญมากๆเลยนะคะ อ่าแล้วก็จริงๆก็คือว่า หลายครั้งที่เราไม่อันนี้ในมุมกลับเนาะที่เราที่เราทำให้เราไม่กล้าที่จะแบบมองตัวเองตามความเป็นจริงหรือมองคนอื่นตามความเป็นจริงเนี่ยหรือเราอาจจะเผลอมีอคติไปตัดสินเขาเนี่ยเพราะว่าเราก็มีความกลัวอย่างที่บอก ใช่ไหมคะคนบางคนเราก็รู้สึกว่าเราอาจมีแผลเป็นในอดีตแล้วก็กลัวคนชนิดแบบเนี้ยหรือตัวเราเองเนี่ยเคยทำพลาดบางอย่างทำให้เรารู้สึกไม่พอใจหรือไม่ชอบตัวเองในเรื่องนี้มากๆเลยอะเราก็เลยมีอคติกับตัวเองในเรื่องนี้มากๆแล้วเราเขาลึกๆคือเราก็กลัวกลัวว่าเราอาจจะทำแบบนั้นอีกเราจะพลาดแบบเดิมอีกอะไรแบบนี้ค่ะ ฉะนั้นตรงนี้จึงสำคัญมากที่เราต้องฝึกเท่าทันมันนะคะเหตุการณ์ในอดีตกับเหตุการณ์ปัจจุบันคนอีกคนนึงกับคนคนนี้มันไม่ใช่คนคนเดียวกันนะคะหรือเรื่องราวบางอย่างที่เราได้ยินมามันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราเข้าใจก็ได้นะคะฉะนั้นจากเรื่องภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะทำในส่วนของตัวเองก็ได้แง่คิดเรื่องนี้มากๆเลยนะคะว่า สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการเปิดใจนะคะแล้วก็การวางความกลัววางอคติและวางการตัดสินลงสามตัวนี้นะคะ หนึ่งเปิดใจสองมีสติในการเท่าทันแล้วก็วางความกลัว วางอคติแล้วก็วางการตัดสินลงนะคะ เมื่อเราเปิดใจและเราวางความกลัววางอคติและวางการตัดสินลงเนี่ยมันจะช่วยให้เราเห็นความงามที่แท้จริง ทั้งในตัวของผู้อื่นแล้วก็ในตัวเราด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้กลายเป็นสิ่งที่จะช่วยให้เราได้มีโอกาสที่ดีนะคะในการได้เห็นคุณค่าของชีวิตของคนอื่นของตัวเรานะคะแล้วมันทำให้เราได้เกิดความรักความเห็นอกเห็นใจทั้งผู้อื่นแล้วก็ตัวเรามากขึ้นนะคะ อ่าฉะนั้นคือเรื่องนี้จึงมีความหมายมากนะคะและอยากฝากไว้กับทุกท่านนะคะว่า เอ่อสิ่งที่สวยงามอย่างแท้จริงต้องใช้ใจเท่านั้นจึงจะมองเห็นนะคะ ค่ะก็สำหรับบทความที่อยากจะคุยกันในวันนี้ก็จะมีประเด็นหลักคืออันนี้นะคะส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะแชร์เพิ่มนิดอีกนิดนึงนะคะก็คือว่า อีกด้านหนึ่งของเรื่องนี้จะพูดถึงเรื่องความโดดเดี่ยวด้วยนะคะ เพราะว่าเด็กน้อยที่เป็น ตัวเอกในเรื่องนี้เนาะ น้องเขาก็ น้องเขาก็เป็นคนที่รู้สึกโดดเดี่ยวมากนะคะ เพราะว่าเขาออกไปแล้วด้วยใบหน้าเขาเนาะก็จะเหมือนคนก็จะรังเกียจเขาเยอะนะคะ และจริงๆไม่ใช่แค่เด็กน้อยคนนี้ที่รู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ จริงๆถ้าเราดูในเรื่องนี้จะมีเด็กหลายๆคนที่อยู่ในเรื่องนี้นะคะ ที่เราก็พบความโดดเดี่ยวของเขาแม้หน้าตาเขาจะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการเข้าสังคมนะ แต่เขาก็มีความโดดเดี่ยวอยู่ข้างในเช่นกันนะคะ ฉันอีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะแชร์แบ่งปันก็คือเรื่องความโดดเดี่ยวนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์เราลึกๆเนี่ยมีความรู้สึกโดดเดี่ยวอยู่ข้างในนะคะ บางครั้งบางคนโดดเดี่ยวถึงขนาดที่ว่าแม้อยู่ท่ามกลางผู้คนก็ยังรู้สึกเหงา นะคะ เกิด เอ่อ สิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ สิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้เพราะมันเกิดความรู้สึกขาดความเชื่อมโยงนะคะ ความโดดเดี่ยวเนี่ยเกิดจากการที่เรารู้สึกเราขาดความเชื่อมโยงกับคนอื่นๆที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ หลายๆครั้งเราก็ขาดความเชื่อมโยงกับตัวเราเองด้วยนะคะ เราไม่ได้เชื่อมโยงตัวเราเอง หมายถึงว่าเราไม่รู้ว่าจริงๆเรารู้สึกยังไง จริงๆเราคิดอะไรอยู่ จริงๆเรากำลังต้องการอะไร หรือจริงๆเรา เราเป็นยังไงกันแน่อะไรเงี้ย เรามีความสุขความทุกข์ยังไงกันอะไรเงี้ยค่ะ ความรู้สึกที่เราไม่สามารถรับรู้สุขทุกข์หรือความรู้สึกแท้ๆหรือความต้องการความปรารถนาได้เนี่ย มันทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยวมากเลยนะคะ ฉะนั้นการที่เรากลับมาเชื่อมโยงกับตัวเราได้ คือการกลับมารู้ว่าเราตอนนี้รู้สึกยังไง ตอนนี้เรามีความสุขหรือไหม ตอนนี้เรามีความทุกข์ยังไงหรือเปล่า หรือตอนนี้ใจเราเป็นยังไงบ้างเนี่ยค่ะ คือการกลับมาได้เชื่อมโยงกับตัวเองมากๆเลยนะคะ แล้วก็ความรู้สึกเนี้ยค่ะ เมื่อเราสามารถเชื่อมโยงกับตัวเองได้เนี่ย เราจะรู้สึกโดดเดี่ยวน้อยลง เราจะอยู่ท่ามกลางผู้คน แม้ผู้คนอาจจะไม่ค่อยแบบมาเชื่อมโยงกับเราเนี่ย แต่ถ้าเราสามารถเชื่อมโยงกับตัวเองได้เนี่ย มันก็จะช่วยนะคะ ช่วยให้เราไม่ค่อยรู้สึกโดดเดี่ยวนักนะคะ ถ้าเทียบกับว่าแม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ย เราก็ยังไม่ได้เชื่อมโยงกับตัวเอง อันนั้นอาจจะรู้สึกเหงาสุดๆ แล้วก็โดดเดี่ยวสุดๆเลยนะคะ ฉะนั้นจุดที่จะช่วยเรามากๆเลยนะคะ ที่ทำให้เราลดความรู้สึกโดดเดี่ยวก็คือการกลับมาที่จะเชื่อมโยงกับตัวเองนะคะ ที่จะกลับมารับรู้สุขทุกข์ของตัวเรานะคะ ว่าตอนเนี้ยสุขทุกข์ของเราเป็นยังไง เรารู้สึกยังไง เราต้องการอะไร เราเรามีความเชื่อยังไง เรามีมุมมองยังไงนะคะ ในการกลับมารับรู้สารทุกข์สุขดิบในใจเรา แล้วฟังเสียงภายในตัวเองนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือว่าที่มีพลังขึ้นไปอีกเนาะ ก็คือฝึกที่จะแบบว่าส่งพลังแห่งความรัก ความปรารถนาดี ความรู้สึกดีๆให้กับตัวเราด้วยนะคะ เมื่อเราสามารถมีความรัก มีความปรารถนาดี ส่งพลัง ความรักให้กับตัวเรา ส่งพลังแห่งการยอมรับ พลังแห่งการเห็นคุณค่าในตัวเราเนี่ยให้กับตัวเราได้มากขึ้นนะคะ เราก็จะรู้สึก อบอุ่นน่ะจากข้างใน แล้วก็มันความรู้สึกโดดเดี่ยวมันจะน้อยลงเนาะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามความอบอุ่นจากข้างในมันมาเนี่ย ความรู้สึกโดดเดี่ยวมันก็จะหายไปนะคะ ฉะนั้นตรงนี้จึงสำคัญมากๆเลยนะคะ ที่เราจะฝึกที่จะมีความรัก แล้วก็ฝึกที่จะเชื่อมโยงกับตัวเราเองนะคะ และความรู้สึกโดดเดี่ยวก็จะน้อยลงนะคะ แม้ว่าคนข้างนอกอาจจะแบบไม่ได้แบบรักหรือใจดีกับเราอย่างที่เราคาดหวังเนาะ อันนั้นเราควบคุมไม่ได้นะคะ แต่เราสามารถใจดีกับตัวเองได้เสมอเลยนะคะ ค่ะ ก็วันนี้ก็ขอฝากบทความอันนี้ไว้นะคะ ก็เป็นภาพยนตร์ที่ดีมากๆเลยนะคะ และตอนนี้ก็ยังฉายอยู่ที่ Netflix นะคะ ถ้าท่านไหนสนใจอยากชมภาพยนตร์ที่ดีๆ แล้วก็ดูแล้วก็ได้ข้อแง่คิดที่ดีนะคะ ก็ไปดูได้เลยนะคะ สำหรับบทความนี้ก็ไม่ได้สปอยเนื้อหาส่วนสำคัญนะคะ สิ่งที่เล่ากันวันนี้ก็คือเป็นแง่มุม เป็นความรู้สึกที่ได้ดูแล้วมีจุดประทับใจนะคะ ก็แต่จะไม่ได้เปิดเผยเนื้อหาอะไรนะคะ เพราะว่าก็ไม่ได้เอ่ยถึงตัวละครไหนเป็นพิเศษ ในแง่ของเอ่อบทนะเนาะแต่ว่าพูดในเรื่องความรู้สึกภาพรวมๆนะคะ ของตัวละครนั้นนะคะ ก็ถ้าได้ฟังบทความแล้วก็ยังไปดูได้อยู่นะคะ แล้วก็ยังได้รับความรู้สึกที่ดีๆจากภาพยนตร์เรื่องนี้มากๆนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาร่วมรับฟังกันนะคะ และถ้าท่านไหนมีความคิดเห็นอะไรก็ แบ่งปันกันได้นะคะ แล้วก็ถ้าคำพูดอะไรหรือ ประโยคไหนที่อาจจะทำให้ท่านไม่สบายใจก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดี